สวัสดีครับผมชายนะครับฝ่ายขายนะพบกันอีกแล้ววันนี้ผมมาแนะนำรถนะครับตัว Mazda สอง หนึ่งจุดสาม C นะครับเป็นซีดานนะครับคันนี้ใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับฟรีชุดแต่งรอบคันนะครับรวมถึงตัวเบาะหนังด้วยนะครับประกันชั้นหนึ่งนะครับใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะไม่ต้องค้ำประกันนะครับใครสนใจได้รถรุ่นนี้นะครับตัว Mazda สองนะรุ่น หนึ่งจุดสาม C นะครับดูคลิปนี้ให้จบว่าผมแถมอะไรบ้างเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนะครับชายนะครับฝ่ายขายนะครับ วันนี้ผมพามาแนะนำรถอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถเจ้า Mazda สอง รุ่น หนึ่งจุดสาม C นะครับคันนี้นะครับไฮไลท์ข้างต้นนะครับ ใช้เงินออกรถนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนเดือนละ แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองครับ เงินออกรถนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้อะไรบ้างนะครับ ผมพาไปดูรอบๆรถนะครับคันนี้ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะลูกค้าใช้เงินออกรถ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ด้านนอกนะครับจะได้เห็นนะครับเป็นชุดแต่ง Extreme รอบคันนะครับ สีตามตัวรถนะครับ คันนี้นะครับจะเลือกเป็นขอบแดงก็ได้หรือว่าเลือกเป็นไม่เอาขอบแดงก็ได้นะครับ ราคารุ่นนี้นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ตกแต่งมาแล้วนะใส่ชุดแต่งนะครับ รวมถึงตัวเบาะหนังที่ผมแถมให้นะเป็นสีเป็นสีแดงไวน์นะครับ สวยมากนะครับเบาะหนังผมพาไปดูด้านในรถนะครับ ว่าผมแถมเบาะหนังแบบไหนนะครับ อันนี้ผมแถมฟิล์มให้เป็นแบบเซรามิกนะครับ เลือกเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ จะเลือก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับ กุญแจคันนี้เป็นแบบ Keyless Entry นะครับ เป็นกันขโมยในตัวแล้วนะครับ รวมถึงตัวไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ รถสวยมากนะครับ ตกแต่งเรียบร้อยนะครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับ ใช้เงินออกรถไม่ต้องเยอะนี่ครับ เป็นท่อคู่ด้วยนะครับ ใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ต้องค้ำประกันนะครับ ผ่อนเดือนละ แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองครับ ผมพาไปดูตัวเบาะหนังด้านในนะครับ นี่ครับสำหรับเบาะหนังที่ผมแถมให้นะครับ บวกแผงข้างด้วยนะครับนี่ครับ สวยมากนะครับ ลูกค้าจะเลือกเป็นสีดำก็ได้หรือสีน้ำตาล สีแดงไวน์แบบนี้ก็ได้นะครับ อยู่ที่ลูกค้า request นะครับ อันนี้ผมแถมให้แบบจัดเต็มนะครับ ของแถมทุกอย่างนะครับ ผมจัดให้แบบลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับ ผมให้ทุกอย่างนะครับ ดูครับ เบาะสวยมากนะ ผมให้แบบแผงข้างด้วยนะครับ ผมพาดูด้านหลัง นี่ครับ ข้างหลังกว้างมากนะครับ เบาะพับได้นะ ผมพับเบาะให้ดูนะครับ พับแบบ สี่สิบหกสิบ นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปุ่ม center นะครับ หน้าจอนะครับ จะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ อันนี้เป็นแบบเสียบสายนะครับ กล้องหลังมีให้ครบหมดแล้วนะครับ รุ่นนี้นี่ครับ ถ้าเป็นรุ่น C ภายในจะเป็น Kevlar นะครับ มีระบบ Multifunction เป็นตัว Bluetooth นะครับ ที่ปัดน้ำฝนไฟหน้าแบบออโต้ทั้งหมดแล้วนะครับ มีตัว Traction Control นะครับ i-Stop นะครับ อันนี้เป็นระบบ Safety ของรถนะครับ Airbag คู่หน้านะครับ นี่ครับ ผมพามาดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับ ตัวนี้จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับ แบบ built-in นะครับ เป็นของโรงงานนะครับ รุ่นนี้นะครับ ได้กล้องมองหลังนะครับ เซ็นเซอร์ถอยหลังให้จากโรงงานแล้วนะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ รุ่นนี้ ท้ายกว้างมากนะครับ เบาะสามารถพับได้ด้วยนะครับ พับได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ผมพาไปดูนะครับ พับได้แบบ สี่สิบหกสิบ นะครับ รวมถึงตัวเบาะนะครับ สามารถใส่คาร์ซีทได้ด้วยนะครับ เบาะหลังนะครับ เบาะหลังกว้างนะครับ นั่งสบายนะครับ นี่ครับ น้ำมันจะรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ อี ยี่สิบ นะครับ คันนี้ เก้าสิบเอ็ด เติมไม่ได้นะครับ สำหรับรถ Mazda นะครับ จะเติม เก้าสิบเอ็ด ไม่ได้นะครับ ผมขออนุญาตตรวจรถก่อนส่งมอบเลยนะครับ นี่ครับ Mazda สอง จะเป็นชุดซ่อมยางอะไหล่แล้วนะครับ ดูครับ รถสวยมากครับ มีสปอยเลอร์หลังให้แล้วนะครับ ไม่ต้องติดตั้งเพิ่มนะครับ อันนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้นะครับ ได้ของแต่งจัดเต็มแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ ตัว C นะครับ คันนี้ ผมพาไปดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ สี่สูบนะครับ สิบหก วาล์วนะครับ หนึ่ง เก้าสิบสาม แรงม้านะครับ แรงบิด หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร คันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดได้ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ขึ้นเขาสบายนะครับ คันนี้เพราะเป็นเครื่องยนต์แบบ สี่ สูบนะครับ สิบหก วาล์วด้วยนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม จริงนะครับ แต่ได้เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ ช่วงล่างดีที่สุดในคลาสแล้วนะครับ ดูครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น C นะครับ ได้ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ รวมถึงตัว Daytime Running นะครับ ไฟหน้าค่อนข้างสว่างมากนะครับ รุ่นนี้ไฟสว่างสุดๆครับ ไม่ต้องมีไฟตัดหมอกนะครับ รุ่น Mazda เป็นรถเจนใหม่ๆที่ไม่ใช้ไฟตัดหมอกแล้วนะครับ ครับ ครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ Mazda สอง รุ่น หนึ่งจุดสาม C นะครับใช้เงินออกรถนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไม่ต้องค้ำประกันนะครับฟรีชุดแต่งรอบคันกับ เบาะหนังนะครับบวกแผงข้างนะครับฟิล์มเซรามิกประกันชั้นหนึ่งนะครับ ทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ครับยังไงวันนี้ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับขอตัวส่งมอบรถรุ่นนี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ